รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.
ขายสินค้ากับจีน ขายกับ Voice Up Thailand ทัวร์อารมณ์ดีกับ LGBT Connect คัดสรรสินค้าคุณภาพยกแผงกับเบนจี้เปิดแผง
เอายัง เอาเลยนะ <laughs> โอเคครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี นางแบบทุกท่าน
พอมันไม่ใช่ตัวตนเราเราก็เลยงงๆมาเมื่อกี้
เราก็จะเกรงๆนิดนึงนะฮะ
เออ
แล้วก็โดยเฉพาะมายืนอยู่โหนางแบบแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับกับรายการ
ครับ
Follow Us
ตามเรามาครับ
ครับวันนี้เรามาเดินแบบกันอยู่ที่ห้องเสื้อที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้และ
ผมตอนที่ได้รับบีฟตอนแรกนะ
ยังไงครับ
ผมยอมรับต้องขอโทษพี่ด้วยผมนั่งขำอยู่ร่วมครึ่งชั่วโมงผมขำห้องเสื้อว่ามันจริงเหรอห้องเสื้อเนี้ย
ชื่อใช่ไหมครับ
อะไรนะอึ่งอ่าง
อึงอ่าง
ปาจิงโกะโอ๊บ
ปาจิงโกะ
ออฟออฟ
อบอบ
โอ๊บ
ใช
นี่นะค่รับ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงกับ
ค่ะ
CEO ต้องบอก CEO ห้องเสื้อ
ครับ
โอ้โห
เจ้าของห้องเสื้อที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ครับกับพี่แคทดุสิตาดุวรามสวัสดีคร
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับผิดแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงฮะ
ทำกันบ้านมาฮะไม่ใช่ดุสิตาฮะเขาชื่อดุสิตครับผม
อะไรฮะ
ว้าย
โอ๊ย
ไม่รู้มาได้ยังไงอะ
<laughs> เขาชื่อดุสิตครับ
ไม่จริงเราปฏิเสธได้นะฮะว่าเราอยู่ในรายการเราสามารถสู้ได้
ไม่จริงใช่ไหมครับ
เอาเหรอ
เราสู้ได้พี่
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะคุณพ่อคุณแม่เห็นแววตั้งแต่เราเป็นความเป็นผู้หญิงแล้วค่
อ๋อ โอ
เกิดมา
ะ
้
ปุ๊บก็ดุสิตาเลยนะ
ใช
โอ้ครับ
ฮะ
่
ครับครับครับ
แซวเล่นแซวเล่นนะครับซึ่งวันนี้ดีใจจังเลยครับ
ครับครับครับ
เรามาเตรียมตัวตั้งแต่เช้า แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสได้ใส่
ครับ
ค่ะ
ชุดที่สวย
จากห้องเสื้อพี่แคทหมดเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำรายการมาต้องยอมรับว่าวันนี้เสื้อผ้าหน้าผมเราดีที่สุดละ
อืม
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆจริงๆยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมนะครับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะชุดนี้ใช้เวลาตัดนานมากเลยนะคะ
อืม ครับ
เป็นปี
เป็นปีเลยเห
จริงเหรอฮะ
ใช่
รอฮะ
ปีนี้ด้วย
ปีนี้ด้วย
ใช่ แต่วันเดียวค่ะ ตกใจไหมอันนี้ใช้เวลา1วัน พอเราได้รับงานปุ๊บเรายินดีเหมือนกันค่ะ เพราะเราก็อยากจะโชว์ผลงานเราแล้ว พอรู้ว่าเป็นพิธีกร2ท่านนะคะ ก็เลยออกแบบเลยค่ะ
ครับ โอ้โหดีใจดีใจ
อันเนี้ย
ตัดเร็ว
ดีใจ
ใช
เร็วมากเลยพี่แคท
ดีใจ
่
ดีใจมากๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นผ้าไทยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นผ้าไทยนะคะ
ครับ นี่เดี๋ยวขอโชว์นิดนึงครับสวยมาก
ใช่ ยังไงสะบัดด้วยค่ะสะบัด
นะ
สะบัดสะบัดด้วย
อันนี้จะไม่ค่อยเป็นงาน
ค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้สนุกสนานแน่นอนแล้วก็เราจะได้รู้จักกับพี่แคทมากขึ้นด้วยนะครับ
คุยตรงนี้ได้เลยไหม
คุยก่อนเลยครับสักหนึ่งคำถามเดี๋ยวเราจะได้
เออพี่แคท
ได้
ส่งนางแบบไปพัก
ให้เขาไปพักเนาะสงสารพี่ๆน้องๆเขาเนาะ
ใช่ครับถามมาก่อนสักหนึ่งคำถามครับพี่เบนซ์
อันแรกเลยเพราะว่าทุกคนสงสัยแน่นอน
อ่า
ห้องเสื้อนี้ดังได้ไงพี่จุดเด่นของมันคืออะไรไอ้ห้องเสื้ออึ่งอ่างปาจิโกะอบอบ
จริงๆแล้วพูดตรงๆเนาะเป็นเรื่องชื่อก่อนว่าเอ๊ะทำไมแปลกจังเลยอ่ะเธอตั้งเพื่อเรียกกระแสหรือเปล่า
จ้ะ อืม อืม
เธอตั้งเพื่อต้องการให้คนเนี่ยเรียกกระแสแล้วก็ตามเธอหรือเปล่าคือ
จ้ะ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่
ทุกคนก็ไม่ใช่ทุกคนก็สืบค้
อืม
นพอสืบค้นไปเจอว่ามันมีอยู่จริงซึ่งตัวพี่แคทเองอะก็ตั้งมาจริงๆแล้วพอวันหนึ่งอะค่ะที่เราเคยทำผลงานเก่าๆไว้
จ้ะ ครับ
ที่มันแบบว่ายังไม่ได้ถูกตาต้องใจใครนักอะแต่เราก็มีตำแหน่งการันตีค่ะเราก็ตัดชุดด้วยรูปแบบผ้าไทยเนี่ยนะคะเราก็ได้ที่1ระดับประเทศเลยค่ะ
ครับ นี่ ครับ นี่ก็คือได้มีโอกาสได้ให้นางแบบหรือว่านางงามเนี่ย
นางงา
ไปใส่
ครับ
ม
เดินเฉิดฉายอยู่ในเวทีระดับประเทศเลย
ใช
ได้ยินจุดเด่น่แล้วจุดเด่น
ทีเดียว
ใช่
คือผ้าไทยเหรอครับ
ใช่คือโจทย์ของเขาเนี่ยค่ะเป็นผ้าไทย
อืม
ครับ
เราก็ออกแบบมา
ครับ
รู้ให้ร่วมสมัยให้ดูมันให้ดูกระฉับกระเฉงในแบบของเราเองเราก็ออกแบบมา
ครับ ครับ ขอ present สักชุดหนึ่งดีกว่าครับก่อนที่อันนี้ไปก่อนที่เราจะไปคุยกันนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ
ครับ
ครับอ่ะชุดนี้ จุดเด่นคืออะไรครับ
คืองูสวัสด์ฮะตรงนี้
คือแรงบันดาลใจ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรออ๋อนึกว่าคืองูสวัสด์
ต้องถามแบบภาษาการออกแบบนิดนึงเนาะ
ครับ บ้านๆอะ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจคือจริงๆอะเวทีนี้นะคะมีโจทย์มาอยู่แล้วค่ะคือให้ใช้แรงศรัทธา
ของชุดนี้ ครับ อืม
เราก็มีแรงศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
อ่า
เราก็เลยออกแบบรังสรรค์ให้มันดูคล้องจองเชื่อมโยงแล้วก็ออกมาจากศรัทธาตัวแคทจริงๆค่ะ
ครับ อ๋อ
คือตัวแคทเนี่ยมีความรู้สึกว่าชอบสีดำเป็นส่วนตัวแล้วคือแบบอยากให้ลวดลายเนี่ยมันเหมือนน้ำไหล
ครับ
โผล่มาที่ขาเห
อ่าเนี่ย
มือนท่อนลำตัวพญานาค
แล้วสีน้ำเงินก็เป็นน้ำป่ะ
อ๋อ
ใช่
ไม่รู้นะ ใช่ไหม
เก่งค่ะเก่งค่ะเก่งรู้ได้ไง
โอ้ละครับผม
เขาชอบเขาชอบเก่งอะไรที่เราแบบ
โอ้
หรอ
นึกไม่ทัน
อ๋อเหรอครับผม
ไหนบอกว่าเขาจะไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้คะนี่รู้
อ๋อเหรอฮะ
นี่แหละ
เลยนะผ้าไทยนี้ก็เลือกมาจากกลุ่มสตรีแม่บ้าน
ครับ
ใช่ที่เขาใช้ความรักในการถักทอใช่ค่ะแล้วเราก็มานำเสนอในรูปแบบของชุดราตรี
อ่า น่าจะแบบสะดุดตาเลยก็จะเป็นเรื่องของอ c เซสซอรี่พญานาค
พญานาคใช่ใช่
อันนี้ พี่แคทก็ทำเอง
ทำเองค่ะ
นะครับไม่ได้มีขึ้นรูปจ้างใครขึ้นรูปที่ไหนเลย
ค่ะทำเองค่ะ
แอบถามได้ไหมครับมันถูกดัดแปลงมาจากอะไรฮะ
เหล็กค่ะ
เป็นเหล็กเลยเนาะ
ใช่
เอ
ทำมาจากเหล็ก
ดูด้วยดูด้วยนะฮะสวยมาก
อ อย่างชุดนี้ขายไหมฮะถ้ามีคนมาซื้อ
ไม่ขายค่ะ
เอาไม่ขายเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าจ่ายไม่พอ
ก็มีคนโทรมาอยู่1.5 ล้านเลยนะพี่
เท่าไหร่นะฮะ
1.5 ล้าน
อุ้ย
เขาปล่อยแต่200,000แล้วอย่างเงี้ยแหม
2,000เงาแล้วค่ะ
2,000เงาแล้วค่ะ ไปอย่างงี้
1.5 ล้านแถมนางแบบด้วย นะโอเคเดี๋ยวเรา
5 ล้านให้งั้นนะเป็นนางแบบด้วย
ไปคุยกันต่อดีกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับนี่น้องโพสนี่เดี๋ยวเราหลบซีนให้เขาโพสลา
ได้ครับ เฮ้ยขอบคุณพี่ๆนะฮะขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับ โอเค
โอเคโอเค
ตอนนี้หลบ
มา
ค่ะ
ซีน
แล้วหลบมา
เชิญโพสเลยครับ
ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นเราก็คุยกับแม่ว่าแม่จะเอาไหมแต่ว่าถ้าเราไม่มีโอกาสนะการที่เราจะส่งนางงามระดับประเทศเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปตัดชุดให้ใครใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องธรรมดา
อืม ครับ อาใครก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอะลงทุนก็ลงทุนเราจะยอมทุกอย่างเพื่อให้ชื่อแม่เราหรือผลงานเราอะได้อยู่บนเวทีระดับ
ได้เห็นได้มีคนเห็น
ครับ
ใช่ได้มีคนเห็น
อืม
เราคุยข้างนอกฮะก็ต้องบอกว่ามีเสียงรถนิดนึงผมชอบ
เราคุยข้างนอก โอเค
บอกแฟนรายการอย่าตกใจพี่แคทครับประวัติความเป็นมาของอันนี้ฮะอบอบ
ค่ะ
อึ่งอ่างอึ่งอ่างอบอบอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไรพี่ประวัติความเป็นมา
อึ่งอ่างปาจิโกะอบอบ
อึ่งต้องเข้ามาในคอค่ะอึ่งอึ่ง
อึ่งอึ่ง
อึ่งอ่างปาจิโกะอบอบ
อ่างปาจิโกะ
เออ
มันมีที่มายังไงคะ
ถูก ที่มาก็คือง่ายๆเลยเป็นชื่อแม่แม่ชื่ออึ่งแต่ว่ากระเทยเนาะก็อึ่งอ่าง
อ่า
อึ่งอ่างปาจิงโกะอบอบนี่ก็คือเป็นภาษาแสลงกระเทยชอบแถมชอบเติมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อา
มันก็คล้องจองดี
เออ
ก็มีอยู่วันหนึ่งคือคุณแม่ตัดเสื้ออะไรอย่างนี้แหละก็ตัดช่วยกันตัดเสื้อแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเราควรจะมีเพจห้องเสื้อนะแม่เพราะเกิดเราเปิด wedding อย่างเดียวเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามาในแนวของเจ้าสาวถ้าสมมติเรามีห้องเสื้อเนี่ยเดี๋ยวพวกข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ประชาชนทั่วไปคนถูกคนทั่วไป
ใช่ก็เลยตั้งเพจขึ้นมาแต่
โทษนะครับย้อนนิดนึงแสดงว่าตอนแรกไม่ใช่ห้องเสื้อตอนแรกคืออันนี้ใช่ไหมฮะแคท
ค่ะตอนแรกคือ Cat Wedding
Cat Wedding Planner
ไม่ใช่ตอนแรกค่ะปัจจุบันก็เป็น Cat Wedding ค่ะค่ะยังมีอยู่
Cat Wedding อ๋อ
อืม
<laughs> ยังมีอยู่
ครับแต่ต่อยอดขึ้นมา
ก็เลยเป็นแยกขึ้นมา
ใช่ต่อยอดขึ้นมา
ขอย้อนสักนิดครับก่อนหน้าที่จะมาเป็นห้องเสื้อหรือเป็นช่างออกแบบชุดอย่างเงี้ยครับพี่แคททำอะไรมาฮะ
เออ
จริงๆแล้วเราก็เป็นช่างเสริมสวยมาก่อนเราก็รับจ้างเสริมสวยแล้วเราก็เปิดร้านเล็กๆกับแม่นี่แหละเป็นร้านเสริมสวย
ครับ ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่มันแบบว่า มีเด็กแถวบ้านเขาก็มีกิจกรรมขึ้นมา
อืม
และทีเนี้ยการที่เราจะแต่งหน้าทำผมอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
ครับ
มันไม่พอหรอก
อืมใช่ๆ
ถ้าเรารวบทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
เป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องซะเลย
รวบเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันจะดีตัดสินใจไปเรียน
อืม อืม
ตัดชุด
ครับ
ศูนย์การศึกษามันเป็นพัฒนาฝีมือชุมชนมาตามวัดตามวา
ซึ่งเป็นปกติไม่ได้เป็นเอกชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาตามวัดตามวาคือเขาหาเสียงมาเลยใครที่อยากเรียนรู้การตัดเสื้อใช่เนี่ยผ่านหน้าบ้านเนี่ยผ่านหน้าบ้าน
จริงเหรอจริงเหรอ
เราก็วิ่งตามไปคนแรกเลยโอ้โฮ
เนี่ย ใช่ ไม่ได้วิ่งค่ะ <laughs> ก็คือผ่านหน้าบ้านเราก็ได้ยินมาเอ้ามี
เดินเดิน
เออๆๆครับ
สอนตัดเสื้อ ก็เลยไปเรียนที่วัดแถวบ้านเดินไปไม่กี่ก้าวถึง
อืมอืม อืม
ตัดสินใจไปเรียนค่ะประมาณ5วัน
ครับ
เรียนตัดเสื้อ5วันครูที่สอนเรายังตกใจว่าเธอจะเรียนไปทำอะไรเนี่ย
อ๋อจริงๆหลักสูตรเขายาวกว่านี้แหละ
ยาว
แต่พี่แคทสามารถทำตัวเองให้เป็นเหมือนแบบหลักสูตรระยะสั้นได้นั่นหมายความว่าด้วยฝีมือหรือความสนใจด้วย
ใจ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้
มาจากใจ
แล้วไงฮะแล้วคุณครูว่า
ค่ะ
รักอะเนาะ
ไงฮะตอบคุณครูว่าไง
คุณครูก็ตกใจบอกแล้วเธอจะตัดได้หรอเธอยังไม่ได้เรียนรู้ตารางเซนหรือตารางอะไรเลยบอกไม่หนูรู้หลักการแล้วหนูรู้แล้วอะไรคืออะไรอะไรคือเป้าอันไหนคือจักรแล้อันไหนคือรู้หมดแล้วฉันต่อยอดได้ฉันพอแค่นี้ดีกว่าถ้าเกิดฉันเรียนต่อกูไม่มีเวลาอุ๊ยขอโทษค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เราไม่มีเวลาทำอะไรแน่เลยอ่ะ
ครับ
ต้องทำมาหากินได้แล้ว
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจพอแค่นี้ฉันต้องรีบไปตัด
โอ้โห
การที่เราทำงานเยอะก็ได้มีโอกาสได้พัฒนาฝีมือเข้าใจไหมว่าทำอะไรก็แล้วแต่พอเราพัฒนาฝีมือทำบ่อยๆเข้าบ่อยๆมาก
ครับ
ครับ
บ่อยๆเข้าเกิดความเคยชินใช่เกิดความชำนาญ
เออเกิดความชำนาญนะ พี่แคทจาก ตัวแรกกับวันนี้ห่างกันกี่ปีแล้วพี่
อืม
จะ20 ปีได้แล้วมั้งจะ 20
โอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่แคทขอโทษ
ปีได้แล้วล่ะ
ตอนแรกฟังนึกว่าไม่นานนะ
นะถ้า จะเสื่อมระยะไหมถ้าจะบอกว่าตอนนั้นพี่แคทก็เพิ่ง20ต้นๆป่ะหรือ
16 17 18 ยังไม่ 20
10 ยังไม่ 20 ด้วย 16คุณทำอะไรครับ
16แล้วฮะ
ครับ
แม่ขอตังค์หน่อย <laughs> จะไปรับหญิงดูหนัง
<laughs> อันนี้
<laughs> 16เพิ่งจะม .5
เอ อแต่พี่แคทสามารถมีอาชีพแล้วแล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้ว
ไม่ทำอะไร
ต้องขอบคุณโอกาสจากเพื่อนๆที่อยู่ในสายงานเดียวกันเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
เขาไม่สะดวกทำนางงามเขาก็โยนมาให้เราเขาก็บอกให้เราฟังนะว่าเธอไหวไหมก็เป็นห่วงนะเพราะว่ามันต้องใช้เงินของเธอเองนะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นเราก็คุยกับแม่ว่าแม่จะเอาไหมแต่ว่าถ้าเราไม่มีโอกาสอะการที่เราจะส่งนางงามระดับประเทศเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปตัดชุดให้ใครใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องธรรมดา
อืม ครับ อ่าใครก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอะลงทุนก็ลงทุนเราจะยอมทุกอย่างเพื่อให้ชื่อแม่เราหรือผลงานเราอ่ะได้อยู่บน
อืม
เวทีระดับ
ได้เห็นได้มีคนเห็น
ครับ
ใช่ได้มีคนเห็น
อืม อืม
อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้ดัง อะไรตามที่เราคาดหวังไว้อะอย่างน้อยเราได้ทำค่ะ
ครับ
แค่เราได้ทำเราก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะ
ผมว่าตรงนี้มันคือประโยชน์คนดูที่ให้คิดเลยนะ
ถูกต้องครับ
ที่เขาเคยบอกว่าให้เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
พัฒนาตัวเองจนวันที่โอกาสเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราใส่ได้เลย
ครับ
คือไม่ต้องพูดถึงหรอกว่าเนื้องานจะเป็นยังไงอะพอได้รับโอกาสเนี่ยมีความสุขแล้วไม่ต้องมาประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ไม่ต้องประกาศชั้นที่1หรืออะไรก็ได้
อืม อืม
เพียงแค่ฉันได้ทำอะฉันมีความสุข
ครับ
พอเวลาเราทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ออกมาจากความสุขอะค่ะ
ครับ
ผลงานมันจะออกมาดีเสมอ
อืม
แต่เราไม่รู้ว่ามันจะดีในสายตาใครหรือเปล่านะแต่ผลลัพธ์อะค่ะที่ได้อะค่ะอย่างที่เราได้รับมาคือเราก็ได้รางวัลชนะเลิศเราก็สัมผัสได้ว่าแบบนี่ไงความตั้งใจของเราไงแม่
ว้าว อืม
เราใช้ผ้าถูกใช้ผ้าพื้นบ้านมาดัดแปลงและใช้ความคิดของเราและใช้พลังของเราทำงาน
โอ้โฮ อืม
มันประสบความสำเร็จจริงๆนี่
ครับ
หัวใจเขายิ่งใหญ่จริงๆนะ
คือผล
เออ
โอ้ฟังแล้วประทับใจจริงๆ
ปลื้มที่สุดก็คือรางวัลBest Costume Miss Supra เนี่ยแหละค่ะเพราะในช่วงเวลานั้นน่ะเราไม่มีเงินเลยทุกอย่างทำมาด้วยใจล้วนๆถ้าปัจจุบันเนี่ยพูดตรงๆยังใช้เงินเป็นตัวแปรเพราะว่าความเจริญก้าวหน้าของเราเนาะ
ครับ
อืม
แต่ในถ้าย้อนกลับไปอ่ะภูมิใจสุดเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราทำด้วยความรักทำด้วยน้ำตา
มันแพงเหรอพี่แคทเป็นถามจริงๆ
สำหรับคนอื่นอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าสมมุติเราคิดกันง่ายๆค่ะการซื้อผ้ามาเนี่ยผ้าหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะต้องมีผ้าซับ
ครับ
อืมนี้
ที่อยู่ข้างใน
อา
ครับ
การรีดกาวเพื่อให้ผ้าเป็นเนื้อแข็งขึ้นมาและการตัดเย็บการเสียเวลาการเสียโอกาสการทำงานอย่างเงี้ยมันใช้มันทุกอย่างอ่ะมันเป็นเวลาหมดเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเราจะต้องทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนี้เราจะโดนบูลลี่เรื่องร้านเราอ่ะใช้ของถูกผ้าตลาดการเรียนรู้ของเราก็มาจากวัดไม่ได้มีความรู้มาไปเรียนมาจากห้องเสื้ออะไรดังๆอะไรอย่าง
เรียนโรงเรียนหรูๆ
คือใครถามพี่แคทแกก็เล่าให้ฟังหมดไง
นั้นเลย
อืม
ว่าฉันก็เรียนจากวัดฉันก็เรียนจาก
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละ
วิชาชีพธรรมดาไม่ได้
ใช่
เสน่ห์ของแกตรงนี้แหละ
อะไรอย่างเงี้ย
และภูมิใจนะที่เราบอกเรียนจากวัดแล้วคนชื่นชมอ๋อเธอเก่งนะเราภูมิ
เออ อืม
อืม
ใจมากกว่าฉันจะบอกว่าฉันเรียนมาจากสถาบันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆอย่างนั้นไม่อยากพูดเลยฉันอยากจะสร้างตัวตนโดยที่อยากให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งเล็กๆเนี่ยมันสามารถสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้
ครับ
ครับ
ถ้าเราตั้งใจจริงคือเราก็โดนมาเนาะเราก็คุยกับแม่สองคนว่าแม่เราไม่ต้องไปแคร์หรอกเราไม่ต้องไปกลัวหรอกสุดท้ายแล้วเราก็ทำกันสองคนนะแม่เนาะคนที่เขาว่าเราอ่ะเขาก็ไม่ได้มารู้ว่าเราอ่ะทำกันยังไงใช้ความรักทำคือการที่ใช้ความรักทำมันยิ่งใหญ่กว่าการใช้เงินมากเลยนะเพราะว่าต้นทุนทางหัวใจนี่มันเต็มเปี่ยม
ครับ ครับ ครับ
รวยสุดฉันมีต้นทุนทางหัวใจนี่เยอะมากใช่แต่ถ้าเกิดใครจะรวยด้วยเงินตราอะไรอย่างเงี้ยเชิญแต่ทางความคิดความหัวใจนี่ฉันเยอะฉันรวยสุดฉันพูดเลย
มหาศาล ครับภาพบรรยากาศที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นห้องเสื้อที่เหมือนในเทพนิยายเหมือนกันนะ
ดีไซน์เองเป็นสถาปนิกนึกอะไรออกก็ทำ
<laughs>
ทราบว่าที่นี่เขารับจัดงานแต่งมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาใช้แต่งงานด้วยนะมันดูอลังการแล้วคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ต้องสงสัยเหมือนเบนว่าของอึ่งอ่างเนี่ยต้องแพงแน่เลยเป็นถามจริงๆว่าสมมติว่าวันนี้ไม่รู้หรอกว่ามีงบเท่าไหร่แต่รู้กำลังตัวเองอะสามารถมาเป็นลูกค้าพี่แคทได้ปะ
มีตังค์500ก็เช่าชุดได้แล้วค่ะ
เฮ้ยขาขาดหรือเปล่ากางเกงแบบขาดข้างหนึ่งว่าเฮ้ยพี่แคทช่วยคนมากเลยอ่ะ
เรา เพราะว่าที่ฟังมาคือพี่แคทใช้ใจในการทำงานหรือว่าดูแลลูกค้าอยู่แล้ว
เรายังเป็นเหมือนเดิมเวลาลูกค้าเข้ามาลูกค้าที่เขาวัดเราจากคุณค่าข้างนอกเขาเห็นเราเจริญเติบโตเขาคิดว่าเราราคาค่าตัวเราสูง
ต้องแพง
แต่บางคนที่เขายังกล้าเข้ามาอยู่เขาเข้ามาเขายังภูมิใจกับเราแคทยังมีความรู้สึกดีใจเลยนะเอาแคทเธอยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะมันไม่มีอะไรทำลายเธอได้เลยเนาะบอกใช่หนูจะเป็นคนเดียวนี่แหละที่โตขึ้นแล้วยังเป็นเหมือนเดิม
นั่นหมายความว่าวันนี้ลูกค้าเนี่ยคุณผู้ชมเองทางบ้านถ้าสนใจเนี่ยก็ที่จะเป็นลูกค้าพี่แคทได้นะ
ได้ยินดีค่ะ
ปรึกษากันก่อนได้คุยกันก่อนได้ถูกไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราต้องช่วยกันตีถูกก็หาว่าของไม่ดีตี
อืม
อืม
แพงก็ว่าอีนี่ขายแพง
อ่ะมีงบ 50,000อ่ะก็เอาชุดอ่ะสวยๆไปมีงบ 500ก็ชุดเป็นถุงขยะคุมไป
อืม อืม
ไม่ใช่ชุดก็สวยเหมือนกันแต่อาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องของวัตถุดิบใช่ไหม
ถุงดำไม่ เออวัตถุดิบวัตถุดิบ
อืม
นะครับมันไม่ได้ง่ายนะอย่างที่
ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่าย
ทำเนี่ยพี่แคทใช้เวลาทำเสื้อตัวนี้แค่วันเดียวนะ
ครับ
1 วันค่ะ
1 วันซึ่งทางทีมงานเนี่ยติดต่อพี่แคทมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาแล้วเบน
1 วัน
อืม
เนี่ยเป็นคนแบบคิดเร็วทำเร็วอะเราบอกเฮ้ยอยากใส่อะเอาตรงคือความต้องการส่วนตัวอยากใส่ไม่คิดเลยนะวันนี้จะมาได้เบอร์เต็มขนาดนี้
อันนี้คือเรียกว่า limited เลยไหมฮะไม่ได้มี
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีตั้งแต่ไซส์แล้ว
คนทอตายพอดีค่ะ
<laughs>
ไม่มีตั้งแต่ไซส์แล้ว
เพราะว่าเราก็คำนึงถึงว่าเราได้โจทย์มาเราเห็นพิธีกรแบบนี้เราก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันดูเก๋ไก๋ไม่แก่แล้วให้มีความกระฉับกระเฉงและสบายแต่แอบแฝงความแบบ
อืม มันสบายจริง
มี
เวอร์วังอลังการ
อ
นิดนึ
นิด
่า
ง
นึงอย่างงี้มีปีกหน่อย
จริงๆแล้วใครจะมองว่าเฮ้ยเกย์ใส่ได้ป่ะจริงๆพี่เบ๊นใส่ก็ไม่ได้ดูเป็นเกย์นะ
เออแต่ก็โอเคนะดูออกงานได้นะ
ดูแบบดูมีสไตล์อีกแบบนึงอะ
ใช่ดูมีสไตล์
เออ
ฝากผลงานนิดนึงดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราคุยตรงนี้เบนว่ามีอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งมีก้าวหนึ่งของพี่แคทแล้วเราจะได้อิ่มอร่อยเป็นหนึ่งธุรกิจ
ครับ มีอีกเหรอ ทำกี่อย่างในตอนนี้ถามจริง
เดี๋ยวเพิ่งบอกให้ฝากผลงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาไปทีเดียวดีกว่า
ๆมีผัวหรือยังดีกว่าตอนนี้
อ่ะ ไม่ค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คุณพ่อคุณแม่อยากให้โฟกัสที่ผลงานค่ะ
<laughs> ตามนี้ถูกต้อง
โอเคโอเค
ฝากผลงานดีกว่าจ้ะ
อ่ะ
โอเค
ก็คือเราอยากจะฝากถึงคนที่แบบว่าไม่ได้ตั้ง budget สูงไว้
ครับ
ครับ
แล้วก็อยากได้เสื้อผ้าสวยดีไซน์เก๋ๆแล้วมีเวลาว่างมาหาเราเราก็ยินดีแต่คนที่มีเวลาไม่มีเวลาก็ได้นะคะ
ครับ ก็คืออยู่
วัดตัวนี่สองคนวัดตัวมาอย่างเดียวจบ
มุมอื่น ไม่ได้
เออ
เลย
มานะไม่ได้มาส่ง
ใช่
อันนี้วัด
ไซส์มา
ใช่ค่ะ
ที่บ้านนะ
ใช่
วัดตัวมาแล้วก็เราก็ตัดให้ได้คือเราอ่ะยินดีทำงานทุกงานนะคะขอให้ลูกค้าเอาใจเอาความรู้สึกมาค่ะเราทำได้หมด
เอ
ก็เบอร์ขึ้นอยู่แล้วเพจขึ้นอยู่แล้วนะสามารถที่จะโทรติดตามหรือว่าโทรติดต่อกับพี่แคทได้เลยซึ่งมีทีมงานรอดูแลอยู่แล้วด้วยนะครับมาเราจะมารู้จักอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งของพี่แคทพี่แคทกำลังทำ
๊ ครับ เออ ครับ ครับ
ยำหรีแหกค่ะ
โอ้โหไม่กล้าผวนเลยเอาไหลไปเลย
ยำหลี เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ตามเรามาแล้วจะเจออะไรที่มันดีๆตามเรามาแล้วจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ ตามเราไป
ยำหรีแหก
โลกทั้งใบ
โอ้โ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็น
ห
signature ของทางร้านของดุสิตาคาเฟ่ด้วยเช่นกันและ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือหน้าตาการ
ยังไงพี่เล่าสิ
present เมื่อลูกค้ามาสั่งยำธรรมดาเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งเขาก็จะตึ๊ดๆๆคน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 ยำยำให้เลยถูกไหมแต่ของพี่เสิร์ฟมาแบบนี้เลย
ใช่ ของพี่เสิร์ฟแบบนี้แล้วก็ราดด้วยน้ำยำค่ะ
ครับ ครับซึ่งน้ำยำนะคุณผู้ชม
ความคิด
ครับกลับมาฮะกับช่วงครัวของเราครับวันนี้หายไปสองคนเนาะคุณโก๊ะ
<laughs> คนละรายการเว้ย
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ว่าแล้วทำไมมันถึงอยากเข้ารายการเองเห็นไหมพี่
เออ
ห้องอาหารนี้ชื่อห้องอาหารเป็นคาเฟ่ค่ะดุสิตาคาเฟ่ใช่แต่ในส่วนของที่เพิ่มเติมขึ้นมานี่คือเป็นแบรนด์เล็กๆของเราที่เพิ่งตั้งขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับดูสตาร์คาเฟ่ ครับ ครับ
นั่นก็คือยำหรีแหกค่
โอ้โ
นะครับ
ะ
ห
ซึ่งเป็น signature ของทางร้านของดุสิตาคาเฟ่ด้วยเช่นกันและ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือหน้าตาการ
ยังไงพี่เล่าสิ
present เมื่อลูกค้ามาสั่งยำธรรมดาเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งเขาก็จะตึ๊ดๆๆคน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 ยำยำให้เลยถูกไหมแต่ของพี่เสิร์ฟมาแบบนี้เลย
ใช่ ของพี่เสิร์ฟแบบนี้แล้วก็ราดด้วยน้ำยำค่ะ
ครับ ครับซึ่งน้ำยำนะคุณผู้ชมเอ้ย
ใช่
น้ำยำยังไงฮะคือจะราดมาในจานเหรอหรือว่าจะแยกมาอย่างงี้ฮะ
คือน้ำยำเนี่ยเราก็จะราดเลยให้ลูกค้าติ๊กเลยค่ะว่าปลาร้าหรือไม่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ครับ
ยค่ะเราก็จะราดตามเมนูที่ลูกค้าสั่งเลย
สามแบบนี้มีอะไรบ้างฮะ
อันนี้มีน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านัวๆค่ะอันนี้
ก็เป็นน้ำ
ครับ
ใช้
ยำที่เป็นน้ำปลาร้า
ใช่อันนี้เราใช้ปลาร้าที่ใช้ปลาตายหมดแล้วทุกตัวนะคะต่อมาเป็น
นี่ยำหนึ่ง
original ค่ะเป็นน้ำปกติที่ไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ
ครับ ครับผมต้องบอกนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ย จานละ
19 บาท
19 บาทดู
จริงเหรอ
ใช
ครับ
่
ดูหน้าตา 19บาทด้วย
19 บาทค่ะ 19 บาท
นี่นะครับ
ปูนี่มาเต็มๆสามารถทานเล่นได้เป็นเกี๊ยวซ่าทอดเป็นปีกไก่ทอดเกลือ
ครับ ซึ่งก็ 19 บาท
19 บาท
มีหมูกรอบหมูสามชั้นทอดด้วย
ค่ะมีหมูกรอบนะคะมีกุ้งลวกมีแซลมอนแซลมอนนี่ก็19
ครับ
บาท
เหรอ
ใช
อ๋อ่ เบนขออนุญาตชิมเป็นตัว
หอย
หอยอะไรฮะนี้
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อ่ะ งั้นเบนชิมตัวน้ำปลาร้าเลยครับเพราะว่า
น้ำปลาร้านี่นัวนะ original
นี่ครั้งแรกของเบนแล้วจริงๆเบนไม่กินปลาร้าเลยนะเนี่ยใช่ดูสิแหมเบนคน
อุ้ยทำจริง
ประเทศอะไรดูด้วย
แต่คุณดูไม่ออก
เดี๋ยววิธีการยังไงฮะ
ค่อยๆแคะค่ะค่อยๆแคะใช้ส้อมใช้ส้อมดีกว่าใช้ส้อมใช้ส้อม
ไม่ต้องช้อนใช้มือเลยมือเลยโอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ใช้ส้อมแงะ
อันนี้ก็ไม่ถนัดเรื่องหอยด้วยสิ
มือมันกว่า
มาแล้วฮะ
อืม
น้ำลายทำให้
original นี่คือทานได้ทุกอย่างเลยกลมกล่อม
อืม
ร้านอร่อยเหรอพี่
นัวไหม
นัวมาก
นัวนัวจริง
อร่อยจริงคุณผู้ชม
เชื่อเขาเหรอว่าไม่กินปลาร้าอร่อยขนาดนี้ดูดิแซ่บแหม
โอ้ยคือน้ำลายตาม
เด้งเลย คุณผู้ชมไม่ได้อวยแต่อย่างใด
อืม
ต้องบอกว่าต้องแวะมาชิม
จริงๆเรามีเมนูหลากหลายเลย มีผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดมีข้าวผัดก็มีข้าวผัดรถไฟอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
เป็นอาหารคาเฟ่ต่างๆที่เขามีกันแต่เพียงแค่ทุกอย่างเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านหมดเลย
ครับ ก็คือรสชาติความ
ครับ
รสชาติเป็นสูตรของค่ะของทางร้าน
จัดจ้านจะเป็นของ พี่แคทร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่แคท
ร้านเราเนี่ยนะคะจะเปิดประมาณ10 โมงเช้าปิดประมาณ3
ครับ
ทุ่ม
ครับอีกหนึ่งความสำเร็จแน่ๆที่เดี๋ยวลูกค้าจะต้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จับจองเข้ามานะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่แคทด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับเราก็แทนคำขอบคุณนะครับมีของเล็กๆมาฝากซึ่งเป็นขนมที่อร่อยนะฮะเดี๋ยวเชิญน้องกิกกี้มาเลยครับ
อ่ะ ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือชอบทานป๊อปคอร์นไหมครับ
ที่หลังผมออก
ชอบค่ะชอบค่ะ
เอาไว้เป็น snack เป็น
ที่หลังผมออกไปหยิบเอง
snack
ชอบค่ะ
ได้นะ
ทำไมฮะ
เอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปหยิบเองได้ไม่ต้องมาส่งข้างในหรอก
อื
มอบให้พี่หน่อย
<laughs> ใจร้ายนะ
ม
อืม
ฮะก็จากเพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นเป็นป๊อปคอร์นแบบพรีเมียมครับที่จะมอบให้กับพี่แคท
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
เอาเนาะวันนี้ยังไงสุดท้ายเราก็ต้องขอขอบคุณจริงๆฮะอ่ะเพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
และสถานที่นะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ Cat Wedding ของพี่แคทนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าพิธีกรสวยๆครับ
ครับ
สวยมากประทับใจมากจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะครับกับ ห้องเสื้ออึ่งอ่างปาจิงโกะอบอบนะครับที่ร่วมดีไซน์แล้วก็ตัดเย็บให้กับเราใส่สวยมากเลยนะฮะรวมถึงรองเท้าสวยๆจาก
อา ค่ะ
An An Shoes นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวซึ่งเดี๋ยวต้องเชิญพี่แคทไปร่วมด้วย
โอ้ยินดีค่ะ
เป็นการจัดทัวร์แบบ LGBT Connect นะครับต้องขอบคุณเที่ยวกับเธอ Presented by Asian Pass Travel ครับ
อืม
นะฮะวันนี้เต็มอิ่มมากแล้วก็สนุกมากๆด้วยนะครับยังไงขอบคุณพี่แคทที่มาร่วมงานขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับสำหรับ
เดี๋ยว
อะไรฮะ
กุ้งไปไหน
นั่นไงเป็นประเด็นจนได้
กุ้ง
เมื่อกี้เราแลกกับอะไรมา
อันนี้ไงป๊อปคอร์นนี่
บอกก่อน
นั่นแหละก็ไปกับไอ้ตัวนั้นแหละ
เฮ้ย
ชอบมากเลยนะฮะ
ไอ้กิกกี้ปิดรายการคนเดียวเลยปิดเลย
โอเค ปิดรายการคนเดียวด้วยโอเคไม่เป็นไรพี่แคทเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ
โอ้
Follow Us ครั้งต่อไปได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงเหมือนเดิมวันนี้ขออนุญาต ชิมต่อนะครับเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะพี่ครับ
ได้ยินดีค่ะ ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิกกี้นะกิกกี้
อันนี้ก็อร่อยนะ
พี่ขอโทษนะฮะ เอากุ้งมานี่มานี่เอากุ้งมา
เป็นประเด็นตลอด
ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.
Amarin Tiwi.